สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็ พามาดูกล้าผักย่าจ๋าที่เหลือ แปลงก็ยังไม่สำเร็จ แต่วันนี้คิดว่าน่าจะสำเร็จ แต่ว่าย่าจ๋าก็ต้องปรุงดินขึ้นมาใหม่ ทรงเขาจะยืดยาวแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไร มันไม่งามย่าจ๋าก็ปลูกกินเองอยู่แล้วค่ะย่าจ๋าชอบกินผักอยู่แล้วย่าจ๋าไม่ซีเรียสเลยค่ะ เรื่องเรื่องว่ากล้าจะเกินอายุหรืออะไร เพราะว่าผักที่ย่าจ๋าปลูกปลอดสารแล้วฉีดพ่นด้วยฮอร์โมนนมสด เคยเกินอายุอยู่ในถาดหลุมอย่างเงี้ยค่ะ เกินมาแบบเท่ากับอายุที่เขาจะต้องตัดสี่สิบ สี่สิบวัน สี่สิบห้าวัน อยู่ในถาดหลุมนะคะ อ่า สี่สิบวันได้เลย คือถ้าเกิดเราเอาลงแปลงก็คือตัดขายได้เลย ตัดกินได้เลย แต่ย่าจ๋าก็เลี้ยงไว้ในถาดหลุมแบบนี้ค่ะ เป็นเดือน เดือนครึ่ง นะคะ เหลืออยู่สี่ถาด สี่ถาด แต่ว่า วันนั้น วันนี้ก็คงจะลงตรงล้อยางค่ะ ช่วงเย็น ย่าจ๋าไม่ค่อยว่างค่ะ ช่วงนี้ เนี่ยค่ะ เหลือ เหลือแค่เนี้ยเหลือแค่นี้ แล้วทีนี้ก็ เอ่อ ก็ อันนี้ Red Oak ค่ะ วันนี้ย่าจ๋าจะลงลงล้อยาง อันนี้ Butterhead กับ Green Cos ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็น ผักกาดหอมอิตาลี ย่าจ๋าปลูกครั้งแรกค่ะ ก็เขาจะต้นเล็กตั้งแต่เขาโตช้านะคะ ไม่เหมือนผักกาด ไม่เหมือนผักสลัดทั่วไป รู้สึกว่าโตช้า โตช้าก็อย่างอื่น แต่เขาก็โตนะคะ เริ่ม เริ่มโตขึ้นมา อันนี้ค่ะ โปร่งฟ้า ร้านอาหารตามสั่งเขาก็จองไว้แล้วค่ะ หนึ่งกระถาง ย่าจ๋าต้องบำรุงให้เขา เขาจะเอากระถางไหนไม่รู้ เดี๋ยวย่าจ๋าจะไปถามเขาดูว่าเขาจะเอากระถางไหน มีกระถางนี้ อีกกระถางหนึ่ง นะคะย่าจ๋าก็ดูแลเขาเรื่อยๆค่ะ โปร่งฟ้า ก็เติมปุ๋ยหมักให้เขาไปเรื่อยๆ อันนี้ย่าจ๋าลองตัดกิ่งปักชำดูนะคะ เขาก็ติด น่าจะติดค่ะ เพราะว่าสดชื่น เพราะว่าไม่ ไม่ ไม่แห้งนะคะ ไม่แห้ง โปร่งฟ้าค่ะ สวย ไม้ฟอกอากาศ นะคะ ก็เหลือ เหลือก้าผักสี่ถาด แล้วก็นี่เคล เมื่อกี้ เมื่อกี้แดดออกส่องตรงแปลงผักย่าจ๋า ย่าจ๋าชอบบรรยากาศมาก ย่าจ๋าก็เลยจะมาอัปเดต มาถ่ายให้ดู ก็คืออัปเดตทุกวัน เมื่อวานนี้ก็อัปเดตไปแล้ว อันนี้ก็ อ่า ฟื้นตัวแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวส่งลูกค้าวันนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูเขาก่อนว่าเขาอยู่บ้านไหม เดี๋ยวย่าจ๋าจะเอา เอ่อ ไอ้นั่นมาฉีด พ่นตรงข้างล่างให้เขาหน่อย น้ำส้ม น้ำส้มหมักเหล้าขาว หมักพริกกับ พริกกับกระเทียมนะคะ มาฉีดพ่นไล่มดค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะลองฉีดดู นะคะ รอส่งลูกค้า อันนี้ก็ย้ายใส่กระถาง เหลืออีกหลายกระถางย่าจ๋ายังไม่ย้ายค่ะ ก็เนี่ยค่ะ แปลงผักบ้านย่าจ๋า ย่าจ๋าชอบบรรยากาศจังเลย สะระแหน่เมื่อวานย่าจ๋าก็ตัด กระชาย เดี๋ยวย่าจ๋าจะเอาไปลง ไปลงล้อยางที่นู่นนะคะ เมื่อวานย่าจ๋าก็เคลียร์ เพิ่งจะลงคลิปไปเมื่อกี้ค่ะ เคลียร์ ตอนแรกเขา กระสอบปูนที่ย่าจ๋าซื้อมาเขาวางอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ที่จริงมันอยู่ตรงตรงหน้าบ้านย่าจ๋าด้านในใต้ชายคาแต่เวลาฝนสาดเขาชื้นค่ะเขาก็แข็งตัว มันกองอยู่ตรงนี้เกะกะตั้งนานย่าจ๋าก็ทุบค่ะเมื่อวาน ก็ยังไม่สำเร็จนะคะเหลืออยู่ประมาณ เหลืออยู่ประมาณเดี๋ยวย่าจ๋าพาไปดูอันนี้ก็เคลที่ย่าจ๋าย้ายมาตะกี้ว่าจะเอามา อ่าย้ายกระถางเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้เขานะคะ ก็เนี่ยค่ะ เนี่ยแสงส่องมาสวย เนี่ยค่ะเหลืออยู่ เหลืออยู่ หนึ่งก้อนสองก้อนสามก้อนสี่ก้อนเนี่ยค่ะมันแข็งมากย่าจ๋าแบบเมื่อวานเมื่อวานหลานก็มาตามให้ไปช่วยทำ อันนี้ให้ให้ไปสอนทำ กับข้าว เขา ก็เลยย่าจ๋าก็เลยยังทุบไม่เสร็จเหลือแค่นั้นค่ะเนี่ยย่าจ๋าก็เอามาถมตรงนี้นะคะ ตรงเนี้ย ก็ดีขึ้นนะคะน้ำไม่ขัง ก็ตรงเนี้ยมันต่ำเนาะย่าจ๋าก็จะถมเดี๋ยวจะทุบอีกแล้วก็มาถม ยังมีเศษปูนอีกหลายกระสอบที่ย่าจ๋าทำห้องน้ำที่เขาสกัดออก ย่าจ๋าจะมาทุบทุบทุบถมตรงนี้ให้เขาสูงขึ้นค่ะ บริเวณนี้ย่าจ๋าก็จะปูเนี่ยค่ะอันนี้ก็ปูแล้วละค่ะแต่ว่าย่าจ๋าไม่ได้รื้อไม่ได้รื้อตัวแปดเหลี่ยมนี้ออก พวกเศษวัชพืชอะไรเขาก็จะขึ้นตามซอกเดี๋ยวย่าจ๋าจะรื้อรื้อแปดเหลี่ยมอันนี้ออก รื้อออกแล้วก็เอาผ้าปู ผ้าปูกันวัชพืชขึ้นเนี่ยค่ะปู ปูทับตรงนี้เลย จะได้ไม่มีเศษหญ้าขึ้นอันนี้ฟ้าทะลายโจร เห็นพี่ต้อมเขาบอกว่าเอาไปหมักใต้โคน ต้นไม้ ย่าจ๋าก็ไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่ที่จะต้องหมักนะคะย่าจ๋าก็หมักใส่กระถางไว้ก่อนเนี่ยค่ะย่าจ๋าก็เริ่มเอาใส่กระถางแล้วย่าจ๋าก็จะเอาดินมากบเอาขี้วัวมากบให้เขาย่อยพอเขายุบตัวลงไปย่าจ๋าก็จะปลูกผักบนบนนี้เลยค่ะบนกระถางนี้เลยเห็นช่องพี่ต้อมรักการปลูก อ่าปลูกผักกินเองย่าจ๋าก็จำชื่อช่องไม่ค่อยได้นะคะแต่รู้ นี่ค่ะย่าจ๋าก็ จะทำทำแบบนี้นะคะว่าไล่แมลงหวี่ขาวได้แมลงหวี่ขาวเริ่มมาค่ะเริ่มเริ่มเยอะ เนี่ยก็มีฟ้าทะลายโจร อันนี้มันก็เป็นต้นกล้าผักที่ย่าจ๋าเอามาซ่อมนะคะเขาก็ยังไม่ฟื้นตัวดีซ่อมไปเมื่อเมื่อเมื่อวาน ย่าจ๋าก็เลยเอาไม้มาปักแล้วก็เอาสแลนสแลนตัวนี้ค่ะมามาพรางแสงให้เขาไว้เฉพาะต้นเดียวนะคะเพราะต้นอื่นเขาต้องการแสงหมด ย่าจ๋าก็จะลกๆนิดนึงนี่นี่ก็เป็นกล้าผักที่เหลือบ้างนิดหน่อยค่ะเลดปัตตาเวีย ก็คือสองถาดนี้นะคะไม่มีที่ปลูกค่ะ <laughs> ย่าจ๋าบอกตรงเลยไม่มีที่ปลูกย่าจ๋าเพาะกล้า ชอบมือหนักค่ะ เห็นเมล็ดพันธุ์แบบพอเวลาเขางอกดีแบบมันสนุกนะคะ เวลาเพาะกล้าแล้วเห็นแบบเมล็ดพันธุ์ขึ้นเต็มกระปุกแล้วแบบมันดูสวยแล้วเรามีความสุขกับการที่ว่าเราได้เพาะกล้าเห็นเห็นเมล็ดพันธุ์เห็นกล้าเขาขึ้นมาสวยๆนะคะ เราก็ชอบเนาะ เราก็ชอบก็เพาะใหญ่เลย เพาะใหญ่เลย ไม่คำนึงว่าตัวเองจะปลูกพอไหมมีที่ปลูกพอไหมไม่ค่ะไม่ไม่ไม่นึกถึงตอนนั้นหรอก อันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตขอให้ได้เพาะเพาะก่อน เพาะก่อนแล้วให้มันเกิดมาก่อนดีกว่าค่ะ ถ้าเราไม่เพาะไม่ลงมือทำมันก็ไม่เกิดนะคะ มันอยู่ในถุงยังอยู่อย่างนั้นอย่างอยู่ในตู้เย็นย่าจ๋าก็จะเยอะนะคะเมล็ดพันธุ์ที่ย่าจ๋าซื้อมาหลายอย่างเหมือนกันค่ะ ซื้อมาย่าจ๋าก็ทยอยเพาะการปลูกผักมันใช้เวลานะมันใช้เวลาใช่ไหมคะมันใช้เวลาเราไม่ใช่ว่าซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วเอามาลงกระถาง อาทิตย์หนึ่งกินได้สักเมื่อไหร่ เราต้องใช้เวลาใช้ความใจเย็น แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ มันถึงจะ ผักถึงจะโตถึงจะงามต้องใช้การดูแลเอาใจใส่เขาเนี่ยค่ะก็เป็นกระถางกินคอสที่ย่าจ๋า ช่วงเช้าจะไม่เจอแดดจะเจอแดดช่วงช่วงบ่ายๆไม่ไม่ถึงกับบ่ายประมาณสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงนะคะย่าจ๋าก็มาไว้โซนนี้ เดี๋ยวโซนนี้ย่าจ๋าก็ อันนี้มันเป็นหญ้าพันธุ์งูเขียวค่ะเขาว่ามันเป็นสมุนไพรเนาะ แค่โรคไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะย่าจ๋าจะเอามาตากแดดแล้วแหละเพราะว่าถ้าไม่รื้อออก ก็ไม่ได้เคลียร์นะคะ <coughs> เพราะตรงเนี้ยย่าจ๋าก็ปลูกผักได้นะคะทุกปีย่าจ๋าก็ปลูก แต่ปีที่ผ่านมา เอ่อ เมื่อปลายปี หกสาม ปลายปีหกสามที่ผ่านมาตอนเอ่อไม่ใช่ติต้นปีหกสี่ตอนเดือนธันวานะคะปีใหม่ย่าจ๋าปูผ้ากันวัชพืชตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะปูแบบคือรื้อแปลงตอนนั้นมีแปลงแค่สองแปลงมีแปลงยกสูงแค่สองแปลง ย่าจ๋าก็ยกมาไว้ฝั่งนี้ค่ะแล้วก็ปลูกผักกาดขาวนะคะใส่กระถางเต็มเลยค่ะย่าจ๋าหารูปไม่เจอว่ามันอยู่ในไหนคือมันเป็นภาพนิ่งย่าจ๋าเอาลงภาพนิ่งใน YouTube ไม่เป็นค่ะย่าจ๋าย่าจ๋า ยอมรับว่าย่าจ๋าเรียนเรียนมาน้อย ย่าจ๋าเรียนจบต่างเรียนที่ต่างจังหวัดจบแค่มสามแล้วมาทำงานมาทำงานย่าจ๋าก็มาเรียนกศน ต่อมหกตอนที่ย่าจ๋าลูกลูกชายย่าจ๋าอายุได้สามขวบเข้าอนุบาลหนึ่งนะคะวันอาทิตย์เขาจะไปส่งแม่ไปโรงเรียน เขาบอกว่าไปส่งแม่ไปเรียนไปส่งวันนี้วันนี้ไปส่งแม่ไปโรงเรียนไปโรงเรียนแม่ ทุกวันนี้ตอนที่เขาตอนเล็กๆนะคะเขาก็โตขึ้นมานะคะแล้วเขาพอผ่านโรงเรียนที่ย่าจ๋าไปเรียนกศนนะคะเขาก็จะบอกว่าโรงเรียนแม่โรงเรียนแม่ ลูกชายสามขวบเรียนอนุบาลหนึ่งแล้วเขาก็ไปส่งแม่ตอนวันอาทิตย์ไปเรียนกศนนะคะเรียนครึ่งวัน เก้าโมงถึงเที่ยง ไม่ใช่สิแปดโมงครึ่งแปดโมงถึงเที่ยง เรียนเรียนทุกวันวันอาทิตย์ย่าจ๋าก็ไปเรียนกศนจบแค่มหกแล้วก็ความรู้ก็ไม่มี ย่าจ๋าก็ทำ เออคือแบบเป็นคนเรียนหนังสือไม่เก่งนะคะ เป็นคนเรียนหนังสือไม่เก่ง หัวไม่ค่อยดีไม่เหมือนพี่สาว พี่สาวเป็น บรรดาพี่น้องสามคนมีพี่สาวคนโต พี่ชายคนกลางนะคะ พี่ชายคนกลาง แล้วก็มายายจ๋าคนคนสุดท้อง พี่สาวอ่ะเรียนเก่งที่สุดค่ะ แล้วขยัน เรียนเก่ง เรียนเก่ง แล้วก็แม่ไม่มีเงินส่งเรียน เขาก็ อยากเรียน เขาก็สอบเข้ามาเรียนในเมืองได้ เขาก็มาเรียน มาเรียนเสร็จก็หาเงินส่งตัวเองเรียนบ้าง ถ้าขาดเหลืออะไรก็แม่บ้าง แต่ว่าส่วนมากเขาก็หาเงินเองช่วงปลูกผักอะไรเงี้ยค่ะ รับจ้างอะไรได้เขาก็รับจ้าง เขาจะเป็นคนขยันเรียน เรียนเก่งแล้วชอบเรียน แล้วแล้วเขาก็จบม หกมาจากต่างจังหวัดค่ะ จบม หกมาจากต่างจังหวัด พอจบม หกมาจากต่างจังหวัดแล้วเขาก็มาทำงาน แล้วเขาก็สมัยก่อนเนาะม หกเขาจะมาเรียนต่อ มันจะมีปวท เขาก็มาเรียนต่อปวท ตอนเขาทำงานเขาก็ไปเรียน เขาก็ไปเรียนไอเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าอะไร เรียนเสริมคอมพิวเตอร์นะคะ อ่าเป็นคอร์ส เป็นคอร์ส อ่า เป็น เป็นคอร์สเดือนเดียวหรืออะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ไปเรียนเลิกเรียนเขาก็ไปเรียน ไปเสียค่าเรียนคอมเพิ่ม แล้วเขาเรียนปวท แล้วเขาก็มีทำงาน แล้วเขาก็ใช้คอมพิวเตอร์เป็น เขาก็จบปวทค่ะ สมัยนั้น สมัยนั้นที่ยายจ๋าเข้ากรุงเทพใหม่ๆ เขาจบปวท จบปวทเสร็จเขาก็มาทำงาน เขาก็ได้ทำงาน เขาก็ได้ใช้คอมเป็นอะไรเป็น ย่าจ๋าเขาหัวดีค่ะ เรียนเก่ง ย่าจ๋าหัวไม่ดี ย่าจ๋าเรียน เรียนไม่เก่ง เรียนหนังสือไม่เก่งค่ะ แล้วไม่ค่อยสนใจเรียน แต่ย่าจ๋าชอบเล่นกีฬา ย่าจ๋าจะเป็นนักกีฬาโรงเรียน เป็นนักกีฬาโรงเรียนแล้วชอบ ชอบเล่น เล่นกีฬา ย่าจ๋าตัวไม่สูงนะคะ ตัวเตี้ย แต่ย่าจ๋า ย่าจ๋าเล่นกีฬามาตั้งแต่ประถม วิ่ง วอลเลย์บอล แชร์บอลอะไรย่าจ๋าเล่นหมดเลย ย่าจ๋าเล่นหมดทุกอย่าง คือวันหนึ่งแข่งกีฬาสีทั้งวันน่ะ ถ้า ถ้าอันไหนที่ครูเขาไม่มีตัวที่เขาจะเอาไป เอาไปไม่มีตัวแข่ง ไม่ยอมให้ ให้ทีมอื่นบายนะคะ เขาจะ เขาจะหาคนไปแข่งไปลง เขาถามว่าใครจะไปแข่งมั่ง ย่าจ๋ายกมือตลอดค่ะ ย่าจ๋าชอบกีฬามาก ชอบเล่นกีฬา มาตั้งแต่ประถม ทุกอย่างวิ่ง ร้อยคูณร้อยวิ่งผลัดวิ่ง สองร้อยเมตรวิ่งมาราธอน จะชนะไม่ชนะย่าจ๋าไม่สนใจค่ะ คือขอให้ย่าจ๋าได้ลงแข่ง ย่าจ๋าบอกแค่นี้แหละค่ะว่า ก็บอกคุณครูนะคะว่า เอ่อ หนูเล่น หนูจะไปแข่งให้ แต่หนูไม่ หนูไม่ ไม่รู้นะว่าจะชนะไหม แต่ แต่จะไปแข่ง จะไปลงให้ คือช่วย ช่วยไปลง แต่ว่าไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ หนูไม่รับ หนูไม่รับปากว่าชนะไหม พอเรียนม มหนึ่ง มสอง มสาม ย่าจ๋า ย่าจ๋ามาเริ่มเล่น เล่นบาสค่ะ ย่าจ๋าเป็นคนตัวเตี้ย สูงแค่ร้อยห้าสิบสี่บาท เอ้ย ร้อย ร้อยห้าสิบสี่เซนติเมตร ไม่ใช่ร้อยห้าสิบสี่บาท ร้อยห้าสิบสี่บาท แต่มันเงิน <laughs> เดี๋ยวสูงร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตรอ่าค่ะ แล้วย่าจ๋าก็มาเล่นมาเล่นบาสเกตบอลนะคะ เล่นบาสเกตบอล พอกีฬากลุ่มกีฬาจังหวัดย่าจ๋าก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปแข่ง เป็นตัวคนตัวเตี้ยคนตัวสูงเขาจะเอาไปเป็นเซนเตอร์ แล้วตัวตัวกลางๆคนสูงกลางๆเขาจะมาเป็นการ์ดนะคะ พอย่าจ๋าตัวเล็กย่าจ๋าก็อยู่ตัวปีกตัวปีกข้างหน้าแล้วก็ลักไก่ คือเวลาทางเราได้ลูกเสร็จแล้วย่าจ๋าก็วิ่งเลย วิ่งนำหน้าไปรออยู่นู่นใต้แป้นรอชุด ชุดลงบ้างไม่ลงบ้างแต่ย่าจ๋าชอบชอบเป็นชีวิตจิตใจเล่นกีฬาอย่างเดียวค่ะการเรียน การเรียนบางทีนั่งเรียนอยู่ โรงเรียนอื่นมาขอแข่งด้วยอย่างเงี้ยตอนเก้าโมงสิบโมงครูเขาก็จะประกาศว่าคนนู้นคนนี้นักกีฬาบาสเกตบอลของโรงเรียนนี้ให้มาพบที่ห้องโสต แล้วก็เอาไปอ่ามีมีโรงเรียนนี้มาขอแข่งด้วย เขาก็มาแข่งนะคะ มาแข่ง มาแข่งแล้วก็ ยายจ๋าก็ไป ก็เลิกเรียนเลยตอนนั้นก็ไปแข่งเลยคือชอบชอบกีฬามากเรียนไม่เก่ง เนี่ยยายจ๋าพูดถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่ชมสวนผักไปนะคะฟังยายจ๋า พูดไปแล้วกันยายจ๋าชอบกีฬาเรียนไม่เก่งยายจ๋าก็เลยเรียนน้อย เพราะว่ารู้ว่าตัวเองเรียนไม่เก่งหัวไม่ดีก็เลยไม่ค่อยขยันเรียน แต่ไม่ทิ้งนะคะไม่ขยันแต่ย่าจ๋าไม่ได้ว่าไม่เรียนนะคะย่าจ๋าเรียนจนจบแต่คล้ายๆว่าเราเรียนไม่เก่งเฉยๆเราก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อย active ในการที่ว่าจะมามาเรียนนะคะ แต่ว่าโรงเรียนไปตลอดไม่เคยโดดเรียนนะคะย่าจ๋าเป็นคนไม่เกเร ไม่เคยโดดเรียน ไม่เคยโดดเรียนเรียนตลอด ผ่านตลอดค่ะคือขอแค่ผ่านย่าจ๋าไม่ได้ว่าจะต้องการเกรดดีๆนะคะ อันนี้อันนี้มิ้นท์นะคะหอมหอม เนี่ยหอมย่าจ๋าชอบมาก มิ้นท์ ค่ะอันนี้ก็เคลย่าจ๋าก็ย้ายหลบแดดก่อน ก่อนที่จะส่งลูกค้า ก็คือ ก็คือแบบว่าเห็นวิวมันสวยเห็นแสงอาทิตย์มันส่องมาค่ะย่าจ๋าก็เลยแบบ มาถ่ายให้ดูนะคะ ย่าจ๋าเรียนหนังสือไม่เก่งแต่ก็ย่าจ๋าก็เรียนแล้วก็ไม่เกเรไม่โดดเรียนเป็นนักกีฬาชอบเล่นกีฬาชอบออกแรง งานผู้ชายย่าจ๋าชอบ ทำได้ทุกอย่างถ้าถ้าถ้าตั้งใจทำ แต่ว่า ก็คือ เนี่ยค่ะแบบ ย่าจ๋าเล่าถึงไหนละคือเล่าไปนะคะเล่าไปคุยไปดูสวนผักย่าจ๋าไปนะคะ ก็ วันนี้ไม่ออกไปดูข้างนอกนะคะเริ่มแดดแล้วย่าจ๋าจะเคลียร์สวนผักค่ะวันนี้ มาเล่าประวัติย่าจ๋าให้ฟังว่าย่าจ๋า ก็ชอบปลูกผักชอบใช้ ใช้แรงมากกว่าใช้หัวสมองพูดง่ายๆย่าจ๋าทำอะไรก็ไม่ค่อยเก่งหรอกค่ะเรื่องการเรียนเรื่องการใช้หัวสมองที่จะมาคิดนู่นคิดนี่แต่ย่าจ๋า ปลูกผักย่าจ๋าชอบเนาะ อันไหนที่เราชอบ เราจะทำออกมาได้เป็นที่พอใจของเรา ที่พอใจของเรา ถ้าอะไรที่ไม่ชอบเราก็จะทำมาแบบ แบบออกมาได้ค่ะ แต่มันอาจจะไม่ดีพอ เมื่อกี้เพื่อนบ้านเข้ามาขอยืมบันไดนะคะยายจ๋าก็เลยถือโอกาสขึ้นมาข้างบน มาเอาบันไดอลูมิเนียม เขายืมไปจะทำ จะทำแผง ยายจ๋าก็เลยถือโอกาสขึ้นมาข้างบนแล้วก็ เพราะว่าบันไดอยู่ข้างบนยายจ๋าเอามาเปลี่ยนฝ้านะคะ นะคะ สวนผักยามเช้า เดี๋ยวยายจ๋าก็ จะทยอย เคลียร์ต้น เถาตำลึงเถาบอระเพ็ดตรงนั้นนะคะ สองสองสองกระจุกตรงนั้นนะคะ ที่เป็นเจดีย์อยู่นะคะ มันพูดถึงว่าถ้าเรามองให้สวยมันก็สวยนะคะ แต่ว่าถ้าเรามองให้มันรกมันก็คือรก แต่สำหรับยายจ๋าคำว่ารก ก็คือ รกแต่เรา ใช้ประโยชน์ได้ยายจ๋าก็บางครั้งยายจ๋าก็ยอมรกนะคะ ปล่อยไว้ บางครั้งมันรกเกินไปเราก็ต้องเคลียร์นะคะ มันถ้าเราใช้ประโยชน์ อย่างอย่างตอนยายจ๋ายังไม่ใช้ประโยชน์ยายจ๋าก็จะปล่อยเขาไปก่อนนะคะ ก็จะเห็นสภาพว่า มันอยู่อย่างนั้นมานานแล้ว เพราะว่ามันเป็นเถาบอระเพ็ดเนาะยายจ๋าชอบทำพวกแชมพู พวกยาเอ่อพวก อะไรเกี่ยวกับสมุนไพรยายจ๋าก็บอระเพ็ดเป็นยา ยายจ๋าก็สรรหามาปลูก พอเราปลูกได้เราจะมาตัดทิ้งโดยที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์ มันก็ไม่ใช่ที่นะคะยายจ๋าจะเป็นคนชอบสมุนไพร ชอบสมุนไพรทุกอย่างที่เป็นสมุนไพรที่ใช้ประโยชน์ได้ยายจ๋าจะเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้แบบว่า เก็บไว้ให้เกิดประโยชน์อย่างอ่อมแซบนะคะ ตรงเนี้ย เนี่ยต้นขนุนที่ปู่ตัดไปก็คือจะเป็นสภาพอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่เนี่ยค่ะเขากำลังแตกยอดพอตัดออกไปแตกยอดแทงยอดมาสแลนที่ปู่ทำ แล้วก็หน้าบ้านยายจ๋า ต้นขนุนที่ตัด ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยข้างบ้านยายจ๋า เอ่อเมื่อก่อนก็จะเป็นป่าเลยค่ะ เป็นป่าแบบแบบตรงนู้นเลย เป็นป่าแบบตรงนู้นเลย แล้วทีนี้ เขา เขาก็ ถ้ายายจ๋าเป็นคนชอบปลูกผักตั้งแต่เมื่อปีประมาณ ห้าสามห้าสี่นะคะ น้ำเขาท่วมฝั่งนู้น ฝั่งถนนฝั่งกระนู้นนะคะ น้ำเขาท่วมนะคะ โซนหน้าบ้านยายจ๋าตั้งแต่ไปถึงตรง วัดซับก่อนถึงวัดซับนะคะ เลยนันทวันสิบไปก่อนถึงวัดซับน้ำก็จะไม่ท่วม ปีห้าสี่นะคะ ถนนก็ไม่ท่วม หมู่บ้านก็ไม่ท่วม แต่ตรงนี้จะเป็นป่าเนี่ยตรงข้างบ้านเนี่ยค่ะ จะเป็นป่าแบบนี้ ป่าแบบนั้น ย่าจ๋าก็ดูนะมีน้ำเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ไม่ท่วมแต่ย่าจ๋าก็เฝ้าระวัง มันมีคนมาถามขายที่ให้ย่าจ๋าค่ะ ถ้าตอนนั้นย่าจ๋าคิดว่าย่าจ๋าเป็นคนชอบปลูกนะคะ ตอนนั้นย่าจ๋ายังยังปลูกผักแต่ว่าปลูกไม่เยอะปลูกต้นไม้ปลูกไม้ประดับปลูกอะไรแต่ปลูกไม่เยอะไม่ได้ไม่ได้ชอบจริงจังแบบนี้ค่ะ เขามาถามขายให้ย่าจ๋าเขาบอกว่าเป็นที่ที่มันหลุดจากธนาคาร เขามาเขามาตอนแรกเขามาถามซื้อบ้านย่าจ๋าก่อนถามซื้อบ้านย่าจ๋าว่าจะมีคนเข้ามาติดต่อ มาติดต่อมามาซื้อที่ตรงนี้นะคะแล้วเขาอยากได้ตรงบ้านย่าจ๋าขายไหมเขาบอกเพราะว่าเขาจะทุบทะลุแล้วเขาจะทำรั้วล้อมเอาหมดเลย ย่าจ๋าก็บอกอุ้ยไม่ขายหรอกย่าจ๋ายังผ่อนอยู่เลยย่าจ๋าจะขายทำไมย่าจ๋าก็ยังอยู่ย่าจ๋าทำงานอยู่ เขาก็เลยแบบว่า เขาก็เลยแบบว่า พอไม่ขายเขาก็เลยถามว่าแล้วย่าจ๋าจะซื้อที่เขาไหม ตรงเนี้ยเป็นที่หลุดธนาคารเขาไปจับมาจากธนาคาร เอ่อเขาขายให้หนึ่งล้านบาท ย่าจ๋าก็บอกโอ้ไม่มีปัญญาซื้อหรอกย่าจ๋าไม่มีเงินล้านบ้านหลังนี้ก็ยังผ่อนอยู่เลย แต่พูดถึงว่าถ้าณตอนนั้นนะคะย่าจ๋าก็ยังไม่ต่อเติมบ้าน ที่ย่าจ๋ามันก็ยังเยอะอยู่ เอ่อถ้าย่าจ๋าเอาที่ไปรีไฟแนนซ์บ้านไปรีไปรี เอ่อเพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อตรงเนี้ย มันก็น่าจะได้นะคะแต่ไม่รู้จะได้ถึงล้านหรือเปล่าเพราะย่าจ๋าเงินเดือนก็น้อยนะคะแต่ว่าถ้าถ้าเราจะทำตอนนั้นน่ะคือทำได้แต่พอตอนเนี้ย คือมีคนมาซื้อแล้วหนึ่งล้าน เขาถามถามเจ้าของเขานะคะเขาบอกเขาซื้อล้านหนึ่งแล้วเขาก็มาถมหมดไปสองแสนสามแสนนู่นแหละค่ะถม หมดเยอะใช้เงินเยอะถ้าย่าจ๋าชอบปลูกเหมือนตอนนี้นะคะถ้าย่าจ๋าจะทำกิจการอะไรทักอย่าง คาดว่าย่าจ๋าทำตรงเนี้ย ซื้อที่ตรงเนี้ยย่าจ๋าทำเป็นฟาร์มเป็นสวนผักได้เลย แต่มันเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะเล่าให้ฟังเฉยๆแบบยังไงนะคะเล่าเพราะว่าย่าจ๋าต้องกลับไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้ว ค่ะก็พามาชมสวนผักบ้านย่าจ๋านะคะก็คลิป ย่าจ๋าชอบชอบพาชมพาดูนะคะย่าจ๋าว่ามันจะ ชอบบรรยากาศ เนี่ยค่ะแสงแดดออกมาอ่อนๆย่าจ๋าว่าจะเคลียร์สวนผักนะคะเมื่อกี้ย่าจ๋าซูมให้ดู มันก็จะประมาณนี้นะคะ red oak ตรงกลาง green cos ตรงริม อันนี้ก็ red oak ตรงกลาง green cos ตรงริม แล้วก็ตรงนี้ก็แปลง แปลง red oak อย่างเดียว เนี่ยค่ะแปลง red oak อย่างเดียว อันนี้ก็ green cos อย่างเดียวนะคะเจ๊จ๋าซูมให้ดู เมื่อวานก็เคลียร์ตรงแปลงตรงโน้นขยับออกมาก็คือเคลียร์วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ๊จ๋าก็ พาชมสวนผักบ้านเจ๊จ๋าแค่นี้นะคะชมไปเล่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้พอเรื่องเรื่องความรู้เจ๊จ๋าเออมันมีเรื่องเล่าเยอะเหมือนกันค่ะแต่ว่า บางครั้งคนอาจจะเบื่อฟังเนาะแต่เจ๊จ๋าเจ๊จ๋าขอขอเล่าหน่อย เพราะว่ามันก็จะเก็บไว้ในช่องของเจ๊จ๋ามันก็จะเป็นประสบการณ์เผื่อเราแก่ตัวมาแล้วเราหลงหลงลืมลืมมาเปิดช่องเอ่อลูกหลานมาเปิดดูก็อาจจะได้ฟัง คลิปที่เจ๊จ๋าเล่านี้ ว่ามันเป็นยังไงบางทีย่าจ๋าอาจจะใส่ คือบ่นไปนะคะพูดง่ายๆว่า ความที่ว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดบางครั้งมันก็มีอะไรประสบการณ์เยอะมากค่ะ หลายๆเรื่อง เก็บไว้ในช่องนี้ค่ะคือบางคนเขาอาจจะมาหาความรู้มาชมสวนผักย่าจ๋าไปด้วยก็ ทนฟังย่าจ๋าบ่นเลยนะคะและย่าจ๋าอยากจะเก็บไว้ในช่องนี้ให้ ให้บางทีลูกหลานของเรามาชมคลิปมาดูคลิปย้อนหลังช่วงที่เราแบบว่า หลงหลงลืมลืมแล้วหรือว่าจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วมันลูกหลานมาถามอะไรบางทีก็จำไม่ได้ได้นะคะ ก็ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังเก็บไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมคลิปของย่าจ๋านะคะถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของย่าจ๋าพาปลูกช่องของย่าจ๋าพาปลูกด้วยนะคะบางครั้งอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างแต่ว่าก็พาชมสวนผัก สวนผักบ้านย่าจ๋าค่ะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะถ้าอันไหนที่ย่าจ๋ายังไม่ตอบคอมเมนต์หรือว่าย่าจ๋ายังไม่เข้าไปชมช่องย่าจ๋ายังไม่ว่างนะคะเดี๋ยวย่าจ๋ามีเวลาย่าจ๋าจะเข้าไปดูนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ